ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกมสงครามสนามเพาะนะครับใน อี พี ที่สองครับ เราอยู่กันท่ามกลางบรรยากาศสงคราม มีฝั่งศัตรูกำลังบุกครับเคลื่อนพลเข้ามา กำลังปะทะกันครับโอ้โห เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นครับ สถานการณ์ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะ โอ้ เกิดการปะทะกันแล้วครับ มีการปาระบงระเบิด ไปไปไปทำการ เคลื่อนพลครับศัตรูส่ง กำลังเสริมเข้ามาปะทะกันอีก ในไม่ช้าครับ อ้ว ไปไปไป เคลื่อนตัวไปข้างหน้าโอ้ย โดนเกิดการสูญเสียกันเกิดขึ้น อ้าว เราปักหลักรอครับกำลังเสริม ที่กำลังมาสมทบ เราส่งกำลังเสริมเข้าไปช่วยเหลือเกิดการปะทะกันที่แนวหน้า ยิงปะทะกันแล้วอ้าว นี่คือกำลังเสริมของศัตรูนะครับไปไปไป กำลังเสริมของเราก็มาถึงแล้ว กำลัง เดินทางมา เราจะบุกแล้วนะครับ ไปไปไป โก้โก้โก้ โอ้เกิดการ สูญเสียเกิดขึ้น ไปไปไป มีการโยนระบงระบงระเบิด ไปไปไป เราบุกยึดฐานศัตรูมาที่เรียบร้อยครับ ไปเจอกันที่สนามรบต่อไป ตอนนี้เราอยู่กันในสนามรบที่สองนะครับ เราจะส่งพลปืนกลมาเป็นจำนวนมาก เข้ารับมือกับข้าศึกครับ เสียงนกหวีดดังขึ้น ทางฝั่งศัตรูครับ น่าจะมีการเรียกระดมพลเอา มาแล้วครับฝั่งศัตรูครับ กำลังเคลื่อนพลเข้ามา โอ้เกิดการปะทะกันขึ้นครับ ยิงกันอย่างดูเด็ดเผ็ดมัน ไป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  เราทำการเคลื่อนตัวไปข้างหน้า มีเสียงนกหวีดดังขึ้น โอ้โหกำลังเสริมมาแล้วครับ กำลังเสริมของฝั่งศัตรู ปะทะกันแล้วครับโอ้โห เกิดการสูญเสียกันเกิดขึ้น เราติดต่อขอกำลังเสริมไป กำลังเสริมมาแล้วครับแหมสามนายเราปักหลักรอนะครับกำลังเสริมมาถึง ยิงปะทะกันแล้วครับ ไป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  เคลื่อนตัวไปข้างหน้าครับ ส่งพลทหาร เคลื่อนตัวไปโอ้ รับมือ กับทหารจำนวนมาก ไปไปไป เราถึงเออหน้าฐานศัตรูแล้วครับ ไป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  ไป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  เราทำการบุกยึดนะครับ ธงศัตรูครับ ไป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  โอเคนะครับ เราจะไปเจอกันที่สนามรบต่อไป มีการปลดล็อกนะครับเป็นเออ ระเบิดนะครับ เป็นการทิ้งระเบิดนะเดี๋ยวเราจะมาทำการลองใช้ดู โดยการทิ้งระเบิด ตูม โอ้เข้าเป้านะครับ ไม่น่ารีบทิ้งเลยมัน ไม่ค่อยโดนเลย เรากำลังปักหลักรอนะครับ รวบรวมกำลังพล แหมกำลังยืน จดจดจ้องจ้องกันอยู่นะครับ ต่างฝ่ายต่างจดจดจ้องจ้อง แหมยึกยึกยักยัก ไม่ทำอะไรกันสักทีนะฮะจดจดจ้องจ้อง จ้องจ้องจดจด กำลังเสริมศัตรูค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ อู้เคลื่อนพลเข้ามาครับ กำลังเกิดการปะทะกันแน่นอน อู้ เกิดการยิงปะทะกันเกิดขึ้น ไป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  เราสบโอกาสในการลุกคืบนะครับ เคลื่อนตัวไปข้างหน้า เสียงนกหวีด ฝั่งศัตรูดังขึ้น มีการส่งกำลังสนับสนุนมาครับ ปะทะกันแล้วฮู้ เกิดการสูญเสีย ไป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  เราเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องครับ go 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 ไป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  หัว เราสูญเสียกำลังไปหนึ่งนาย ไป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  เราถึง หน้าฐานศัตรูเลยครับกำลังบุกยึดธง ข้าศึก ไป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  เราบุกยึดธงศัตรูที่เรียบร้อยครับ เออเราต้องขอหยุดพักการรบไปแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ โอ้ ทิ้งระเบิด จากลาไปด้วยการทิ้งระเบิด